ไมโลนี่นายเห็นไหมตอนเราบอกว่าน้องไมโลเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไมโลกลายเป็นหมากระสือไปแล้วอะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ไฮไฮทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Milo.exe นั่นเองซึ่งเกมนี้เราจะต้องมาตามหาน้องหมาไมโลโอเคทุกคนมาช่วยพี่แพตตี้ตามหากันดีกว่าเราบอกว่ามันเริ่มมืดแล้วอ่ะเราควรกลับก่อนแล้วค่อยมาหาไมโลในวันพรุ่งนี้เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราไม่หาคืนนี้น้องไมโลอาจจะแย่ก็ได้นะฉันต้องเดินตามแสงแดดไปที่รถอ๋อหมายถึงว่าเราต้องเดินไปตามทางที่มีแสงหรือแสงที่พระอาทิตย์ตกดินนั่นเองทุกคนโอเคทางทิศตะวันตก โอเค let's go เรามาเดินกันดีกว่าเนี่ยแต่พี่แพตตี้คิดว่าไม่แน่นะระหว่างที่เราอ่ะเดินทางกลับไปที่รถเราอาจจะเจอน้องไมโลเอ้ย ไมโล ไมโลนี่นายเห็นไหมตอนเราบอกว่าน้องไมโลเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนทำไมไมโลกลายเป็น หมากระสือไปแล้วอะตัวละครเราบอกว่าเราต้องรีบไปแล้วเฮ้ย หรือว่าที่ไมโลมีอาการอาเจียนบ่อยครั้งเนี่ยหรือไมโลไปกินน้ำลายกระสือหรือเปล่าทุกคนไมโลอาจจะกำลังสืบทอดทายาทกระสือก็ได้เฮ้ยแต่ว่ากระสือปกติมันมีแต่คนไม่ใช่หรอทำไมหมากินเข้าไปถึงกลายเป็นกระสือได้อะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไมโลไมโลไมโลโอ้โห โอ้โห ทุกคนเสียงไมโลโหยหวนเวอร์โอ้โหมาขนาดนี้ระแวงแล้วนะอืมเช็คดีๆก่อนเดินถอยหลังเลยนะทุกคน นี่ ไม่ใช่ว่าเราเดินถอยหลังแล้วไมโลดักหน้านะทุกคนไม่ได้นะอ่ะโอเคทุกคนเราจะมาเดินเช็ครอบข้างแบบสามร้อยหกสิบองศาไปเลยมา เออ ไมโลเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้เห็นแวบแวบอะ เฮ้ยทุกคนเราวิ่งหนีไมโลไม่ทันอ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่อีกรอบนึงอ่ะตอนนี้เราขอแก้ตัวอุ้ยไมโล อืมไมโล ไมโล ไมโลอย่าขยับนะไมโล เฮ้ย ยิ้มอ่อยเลยอ่ะฟันเหลืองมากเลยทุกคนโอ้ยเลี้ยงไมโลมาตั้งนานอ่ะไมโลฟันขาวขาวทำไมตัวนี้ฟันเหลืองเนี่ยใช่ไมโลจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทุกคนพี่แพตตี้ระแวงรอบข้างไปหมดแล้วเนี่ย อุ้ย คนดูอ่ะไม่รู้ว่ามันหลอนหรือเปล่านะ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ ไมโลอย่าขยับนะไมโลอ่าไมโลเป็นเด็กดีนะไมโลไมโลกลับไปเดี๋ยวนี้เลยไป โอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้เรารีบกลับไปดีกว่าเพราะไมโลน่าจะไม่ปกติแล้วแหละเราเอากลับไปด้วยไม่ได้แล้วล่ะทุกคน โอ้ย พี่แพตตี้อยากรู้จริงๆนะหรือว่าในป่าเนี้ยมันจะมีกระสือตัวอื่นนอกจากไมโลอีกอ่ะอือหือระแวงเลยอ่ะพี่แพตตี้ขอเดินหมุนรอบตัวเลยนะไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยอุ้ยนั่นไงไมโล โอ๊ย เอ้า สรุปคือเราห้ามขยับเลยนะทุกคนเราต้องจ้องน้องกลับอย่างเดียวโอเคขอแก้ตัวอีกรอบนึง มา รอบนี้พี่แพตตี้ไม่พลาดแน่นอน โอเคไป รอบนี้เราจะพยายามจับตาไมโลอย่างนิ่งๆถ้าไมโลโผล่มา โอเคแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีอะเพราะว่าเสียงรอบข้างมันมีแต่เสียงป่าทุกคนเราไม่รู้เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะอืมไมโลอืมจับทันแล้วนะกลับไปเดี๋ยวนี้ ไป อืมโอเคทุกคน โอเค ตอนนี้เราเดินอย่างสบายใจได้ละมา เดินไปต่อ มันรู้สึกเหมือนไมโลจะออกมาตลอดเวลาเลยทุกคนคือแบบว่าพอเราอยู่ในเกมอ่ะ มันดูแบบมันดูยากกว่าที่เราดูเขาเล่นอีกนะจริงๆพี่แพตตี้อยากให้ทุกคนลองเล่นดู มันเหมือนจะไม่ยากแต่เกมมันอุบนี่ไงกลับไปไมโล กลับไปเดี๋ยวนี้ นี่ กลัวคำสันอืมกลัว นี่ โอ้ย ในเกมมันยากกว่าที่ทุกคนเห็นนะพี่แพตตี้อยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูจริงๆมันเหมือนจะง่ายมากแต่ว่ามันยากสุดๆเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าไมโลจะโผล่มาตอนไหนเพราะมันไม่มีเสียงเลยทุกคน มันมาอีกทีเราอาจจะโดนแล้วนี่ นี่มาในรูปแบบซ่อนหลังต้นไม้ เฮ้ย ดีนะเห็นก่อน ไม่งั้นจะโดนไมโลวับเข้าให้แล้วเราอาจจะเป็นกระสือรายต่อไปก็ได้ไม่รู้โอ้โห บรรยากาศรอบข้างมันก็หลอนนะรู้สึกว่าบรรยากาศมันเริ่มมืดลงนะทุกคน อืมถ้าเรายิ่งอยู่ตอนที่มันมืดอ่ะเราอาจจะหาไมโลไม่เจอเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องรีบกลับไปที่รถ โอ้ยโอ้ยนี่ไมโล กลับไปเดี๋ยวนี้ เราจะจะเพียง นี่ อาคมไม่รู้อีหนูอีนี่นี่ โอเค คือตอนนี้มันอาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าขอแค่เรารู้ว่าไมโลมาทางไหนแล้วเราจับตาดูมันไมโลก็จะกลับไปเราก็จะไม่เป็นอะไรแต่ว่าไอตอนที่ไม่โผล่มานี่แหละเราไม่รู้ว่าน้องจะโผล่มาตอนไหนนะสิ โอ้ยไอทางมันก็ยาวเหลือเกินเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงที่รถเนี่ย จอดตั้งไกลเนาะเดินก็เดินมาคนเดียว โห ฟ้ามืดขึ้นมาสวยเลยทุกคน โอเคตอนนี้เราต้องเดินไปเรื่อยๆ คือเราเดินมาจนไม่รู้ว่ามันเอ้ยนี่ไมโล โอ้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 กลับไปเลยนะไมโลอืมเดี๋ยวไม่ให้กระดูก โอเคทุกคน คืออ่ะอุ้ยเราเจอทางน้ำหรือว่าเราใกล้ถึงรถแล้วหรือเปล่าโอเคเราต้องรีบไปทางน้ำอ่ะเขาบอกว่าให้กดชิปเพื่อที่จะได้เดินทางข้ามแม่น้ำได้ไวขึ้นโอเคนี่ขนาดพี่แพตตี้กดชิปแล้วนะเนี่ย อุ้ยระหว่างทางเนี่ยมันจะโผล่มาหรือเปล่าเนี่ยมันจะตามมาด้านหลังหรือเปล่าเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่ มันหรือมันจะมาทางด้านหน้าทุกคน อืมระแวงซ้ายระแวงขวาอย่าเพิ่งโผล่มานะมันลำบากมากเลยอะเพราะแม่น้ำอะมันแรงมากตอนนี้มันจะพัดพี่แพตตี้ตกไปแล้วเนี่ย โอ้ โอเคขึ้นมาได้แล้วทุกคน เราน่าจะใกล้ถึงรถแล้วตอนนี้เฮ้ยไมโล ไมโลไมโลลอยผ่านน้ำอย่างนี้มาเลยเหรอกลับไปเลยอืมรอบนี้ไมโลน่าจะกลับไปไกลนะทุกคนโอเค เรารีบไปที่รถกันดีกว่าโอ้โหอุ๊ยอันนี้เหมือนจะเป็นทางขึ้นนะทุกคนมันชันมาก ขนาดกดวิ่งยังยังเสีย energy ไปตั้งเยอะอะโอเคแน่ไมโลไว้กลับไปเดี๋ยวนี้ไว้กลับไปอ่าโอเครีบวิ่งเลยนาทีนี้ energy มีเท่าไหร่ใส่เต็มมาอุ้ยตอนนี้เราเป็นทางลงเนินนะทุกคนลงเนินโอ้โหทำไมลงเนินมันไม่ไวเหมือนตอนอันนี้เลยอะอุ้ยตอนขึ้นว่าช้าแล้วทำไมตอนลงเนินมันไม่ไวอะไมโลมันจะโผล่มาทางไหนอีกเนี่ยไมโลนี่อ่าพี่แพตตี้ว่าแล้วว่าจังหวะนี้มันต้องโผล่มาโอเคทุกคนพี่แพตตี้คิดว่ารถเราอาจจะอยู่ด้านหน้านี่แล้วคิดในแง่ดีไว้ก่อนไหนไมโลไมโลถึงละใกล้ถึงแล้วทุกคนใกล้ถึงแล้วนี่ไงรถเราเราถึงรถเราแล้วเข้าไปเลยอืมเข้าไปเอ๊ะไมโลอือหือยังโผล่มาอยู่จะถึงรถอยู่แล้วกลับไปเลยอุ้ยโอเครีบขึ้นรถเลยทุกคนรีบขึ้นรถแล้วอ้าวคุณรอดแล้วทุกคนเกมจบแล้วโอเคในผู้พัฒนาเกมเขาอาจจะตั้งใจให้เราคิดเนื้อเรื่องต่อว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ไมโลจะเป็นกระสือมันเป็นยังไงอาจจะไปกินน้ำลายกระสือก็ได้แต่ไมโลก็เลยเป็นอย่างนี้โอเคทุกคนถ้าใครอยากให้พี่แพตตี้เล่นเกมแนวแปลกๆหรือน่ากลัวน่ากลัวสยองขวัญอย่างนี้อีกอะคอมเมนต์บอกพี่แพตตี้ได้เลยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย